สายคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์บิดไม่ขึ้น วิธีแก้อย่างไร ไปดูในคลิปกันเลย สวัสดีครับ ผมช่างปิ๊กนะครับ ก็เป็นนายช่างนะครับ ประจำอยู่ที่บริษัทวัชรธุรกิจเซ็นเตอร์สระบุรีนะครับ ก็เช่นเคยเลยครับ เป็นคลิปที่ให้ความรู้เรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ เวลาซื้อไปปุ๊บนะครับ เมื่อผ่านการใช้งานเป็นเวลานานๆนะครับ บางครั้งเราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับสายคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์ของเราฝืดนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะมีวิธีบอกสาเหตุแล้วก็วิธีแก้ไขของอาการของสายคันเร่งฝืดนะครับ ข้อ1นะครับสาเหตุของสายคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์ฝืดนะครับ ก็มีเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราจอดรถตากฝนนะครับ หรือเราล้างรถมอเตอร์ไซค์นะครับ น้ำพวกนี้ครับไม่ว่าน้ำฝนหรือน้ำล้างรถของเราเนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปในสายคันเร่งมันมีสูงนะครับ เมื่อเข้าไปในสายคันเร่งนะครับ จะทำให้สายคันเร่งของเราเนี่ยซึ่งมันเป็นเหล็กนะครับ มันขึ้นสนิมนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะฝืดได้เช่นกันนะครับ วิธีแก้ไขนะครับของสายคันเร่งฝืดนะครับ ที่อาการของสายคันเร่งฝืดเนี่ยเกิดจากน้ำเข้าไปในสายคันเร่งนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ฉีดเข้าไปในสายคันเร่งนะครับ หรือใช้น้ำมันเครื่องในการหยอดนะครับ หยอดตรงไหนฉีดตรงไหนนะครับ จุดแรกเลยคือตรงที่สายประกับคันเร่งนะครับ เราสามารถฉีดน้ำยาทำความสะอาดเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ คือที่อยู่ที่ใต้เบาะนะครับ เราสามารถถอดเบาะออกมานะครับ มันจะเจอเรือเรือนเร่งนะครับ เราต้องใช้น้ำยาฉีดตรงนั้นนะครับ เพื่อทำความสะอาดสายคันเร่งของเราก็จะคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ2นะครับ ถ้าสายคันเร่งมันฝืดมากเลยนะครับ บิดไปแล้วนะครับ มันไม่คืนกลับนะครับ ผมแนะนำอย่างเดียวเลยครับ คือเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนอย่างเดียวเลยนะครับ เราไม่ต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าถ้ามันฝืดขนาดนั้น ถ้าเราแก้ไขไปครับ มันจะไม่กลับมาคืนดีเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เป็นสายคันเร่งที่มันตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเราบิดเนี่ย มันจะมีความคล่องตัวกว่าของเทียมนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวิธีแก้ไขของสายคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยมันฝืดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าข้อแรกนะครับ เกิดจากน้ำเข้าไปในสายบังคับนะครับ วิธีแก้ไขคือต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดนะครับในการหล่อลื่นนะครับ หรือข้อ2นะครับ มันแก้ไขไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแนะนำไปก็คือต้องใช้ของแท้นะครับ เพื่อที่สายคันเร่งของเราจะกลับมาคล่องตัวนะครับ แล้วก็ไม่ฝืดนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดชอบคลิปของเรานะครับในการแก้ไขปัญหารถมอเตอร์ไซค์ของเรานะครับก็สามารถไปติดตามนะครับทางช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ทาง LINE แอดต่างๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับรถมีปัญหานะครับปรึกษาพวกเรานะครับบริการประทับใจถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ